บริษัทรถยนต์ BYD เพิ่งประกาศออกมาว่าได้พัฒนารถจักรยานยนต์ไฟฟ้า ซึ่งสามารถวิ่งได้ 500 กิโลเมตร แล้วท่านผู้ชมรู้ไหมราคาเท่าไหร่ ไม่ถึง 40,000 บาท ท่านผู้ชมหลับตาวาดภาพสิ Honda Suzuki Kawasaki พวกเด็กมอเตอร์ไซค์ที่จะเป็น Grab จะเป็นโน่นเป็นนี่นะฮะวินมอเตอร์ไซค์ทุกอย่างท่านผู้ชมว่านวัตกรรมอันนี้จะสะเทือนโลกไหมสะเทือนแน่นอน เพราะว่า BYD และจีนไม่ได้ประสงค์ที่จะขายในอเมริกาเพราะอเมริกามันกีดกันรถไฟฟ้าจีนหรือยุโรปแต่โลกทางใต้แอฟริกาลาตินอเมริกาหลายประเทศที่กำลังพัฒนาอยู่ถ้าเจอมอเตอร์ไซค์ชาร์จไฟแล้ววิ่งได้500 กิโลเมตรพวกเครื่องสันดาปมอเตอร์ไซค์ที่บึ้นบึ้นบึ้นพวกนี้จะขายไม่ออกแล้วนั่นคือการล่มสลายของระบบมอเตอร์ไซค์ของญี่ปุ่นนวัตกรรมตัวนี้เฉพาะเรื่องของการส่งออกของจีนนั้น BYD ตอนนี้คุมตลาดทั่วโลกไปเรียบร้อยหมดแล้วของจีนคำถามคือประเทศไทยเราอยู่ที่ไหน